ได้
สวัสดีครับ วันนี้จิมาทำแผลนะครับวันนี้ <coughs> โดยผมจ้างผู้ดูแลพิเศษนะครับ จ้างให้มาดูแลพิเศษโดยเฉพาะครับ
โอ้โห ทำด้วย ใช่ไหมใช่ไหมเขาบอกว่าตัวหน้า
ล้างแผลครั้ง ครั้งที่สองนะครับ ที่กลับมาบ้าน
พ่อเขากล้องไหม
เข้าได้ ใครยังไม่แปรงฟันอืมอืมนู่นไปทำแผลช่วย
แม่ดู
พยาบาลช่วยพ่อสิ
เวชกิจฉุกเฉินค่ะ
คุณแม่ดู
อืม
โอ้โห
แม่
เวทอะไรนะ เวทระเบียน
เวชกิจฉุกเฉิน
แม่ชิกิจฉุกเฉิน
เหรออืม
อืม
จะจะทำแผลแล้วนะ
สนใจอยากใช้บริการได้นะ
แม่แม่อยากใช้ที่หนีบเอง
ใช้บริการแบบไหนครับ
อย่าจับ อย่าจับ
ทิ้งทำไมอ่ะ
ใช้บริการแบบไหนครับ
แต่เราจับมัน
ออกรถตู้ชีพไปรับเลยค่ะ
แม่อยากจับอันเนี้ย
ไม่อยากขึ้นครับ
อย่าจับ อย่าจับ
ทำไม
มันจะสกปรกเดี๋ยวค่อยจับ เดี๋ยวแม่ให้จับ
เราเราจะจับอ่ะไอ้อะไรอ่ะ
อืม ฮะ
เอาไว้ทำพ่อเหรอ
ก็จะ
เอาไว้ทำหนูแหละ
ทำแผลแล้วครับ
ไม่ใช่ไอ้ทำแม่
มีผู้ดูแลพิเศษสามคนครับประกบ
แม่บอกถ้าแม่ถ้าแม่บอกว่า
ประกบ
อย่า
ให้หนู
ประกบสาม
จับ
ถ้าแม่บอกว่าให้จับแล้วแม่ให้หนูจับแล้ว
เลย
แล้วเออก็ต่อต่อที่มันก็จับ
ลีลาครับ
ไม่จับ
เอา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 มาทำอะไรกันเนี่ย
ตุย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 
หืม มาล้างแผลพ่อหรือว่ามาทำร้ายพ่อเนี่ยฮะ
หนูไม่ได้ทำไหนพ่อไอ้ขอมาเล่นกับพ่อเลย
พอแล้ว โอ
พ่อ้ตอนเด็กๆเลยคำทำแบบพ่อแบบนี้เหรอ
ย อืม
มีส่งยังแบด้วยเออก็ทำเนี่ย
ไปกวนพ่อตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลยันมาถึงบ้าน
อะไรลูก
พอแล้ว เดี๋ยวทำแผลก่อนเนาะ
เงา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 
นะ
เงาเงาเงา
เดี๋ยวพาดูแผลเดี๋ยวพาดูแผล
เงา อ้าวมาแล้ว
เออ
เดี๋ยวทำไม่ได้เอ็กดีนิ้วดีนิ้วแหละ
คนทำแผลกันลีลาเหลือเกิน
เราเอ้ยเราเราออกไป
อย่าทำแรงนะ
อย่าทำแรงนะ
ทำฝั่งข้างล่างนี่เห็นไหมอ่ะคนละข้าง เออทำคนละข้างได้ไหมเนี่ย
เอาละค่ะเลาะเลาะเหรอ เจ็บไหม
เบานะ เบานะ โอ๊ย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 
ได้ไหมเนี่ยอ้วน
โอ๊ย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 
ไม่ได้อ่ะ คุณหมอเขาติดแน่นเกินอ่ะ
ไม่ใช่
แม่นี่แหละติดาลูก
โอ๊ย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 
ใครติดเนี่ย
เอ้ยไปดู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 ช่วยเขาโอ้ย
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
โอ้
ดึงขึ้นอย่างนี้
ย
เออเบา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 ลูก้
โอ
เบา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 เวลาทำคนไข้เบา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  ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอ้แผลดี
เอ้ย
แผลแห้งดี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดีแล้ว
เออ
พ่อนี่พ่อเย็บแล้ว
พ่อจะเป็นลม
นี่พ่อเย็บเหรอ
พ่อจะเป็นลม
ยัง
พ่อจะเย็บแล้วเหรอ
เอ้ย โอ้ยเย็บแล้ว
พ่อเจ็บ
อืม
แม่อยากจับเอง
แม่ทำให้ก่อนลูก
อยากให้อยากอันนี้เราทำเองใช่ไหม
พี่ เออเออแม่ให้อยู่ป้าย
ขอหน่อย
ฮะ
ให้แม่ทำเอง
ทำยังไง เดี๋ยวแม่ทำให้ เดี๋ยวหนูแม่ให้หนูป้าย
ให้แม่ทำเอง ก่อนเอ้ยดูแม่ดูแม่เก่งมากเลยอ่ะ
ระวังไหมมันทิ่มนะ
นางไม้คิมคนคนไข้นะแม่ แม่ไม่ใช่แม่แม่จะฉีกแม่แม่สกิดฉุกเฉินช่วยคนไข้ได้ไหม
ได้หมดแหละ
ได้เลย
ทุบก็ได้
แม่
อืมอืมอืม
พ่อทำไมพ่อต้องเย็บด้วยอ่ะ
อีกเดี๋ยวผมจะโดนแผลคนไข้เนี่ยเห็นไหม
พ่อจ๋าทำไมพ่อต้องเย็บด้วยอ่ะ
เย็บแผลไง
ทำไมต้องเย็บด้วยพ่อตอนเย็บเจ็บไหม
ไม่เจ็บอ่ะ
พ่อมันมีเสียบเสียบเข้าไปเลยเหรอ
ใช่เป็นเข็มอ่ะ
มันเข็มเราเข็มทำผ้านะ
อืม เข็มเย็บ
เย็บผ้า
เย็บแผลอ่ะ <laughs> เข็มเย็บผ้ามาเย็บได้ไงแล้ว
เข็มเย็บผ้าก็แบบนี้แหละ
เข็ม เข็มหญ้าเหรอลูก
ฮะ
ใช่
เข็มแบบที่ย่าเย็บ เย็บผ้าอยู่ร้านนะ โอ้ยบาไปแล้ว
ที่บ้านเราก็มี ใช่ไหมเข็มเย็บผ้าไง
นี่เหรอ อ่า
เดาจะจะเดาอะจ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 ะพี่ว่าชอบ
พ่อชอบตรงไหนเนี่ย
จะจะเดาจะจะเดา
มันย้อยลงไปข้างล่างแล้ว
พ่อ โอเค
เอาพี่มา
ขอหน่อยไป
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะขี้ให้ก่อนเดี๋ยว
พ่อ แม่ชี้ไปก่อนทำไมชี้ไม่
เราฟังให้พ่อ
อืมพ่อฟังแล้ว
ได้หรอ
เราไม่ได้ฟังอะไร
ชี้ยังไงอะ ไม่รู้
เอาจับ
พ่อไม่ได้ฟัง
อืม
อย่างนี้เหรอ
นี้เลยได้หัวตาว่ะ
อ่าจับตรงนี้ได้นะเรามาคีบตรงนี้มาป้ายตรงนี้ค่ะคนไข้ไป
คุณหมอ
อืม
คุณหมอ
เหรอ
เออคุณ
แมนบ่น้อมา
ป้ายตรงนี้เหรอ
เออป้ายเลยป้ายปุ๊บ
เฮ้ยนี่เหรอ
อ่า พอแล้วลูกพอแล้วอีกแผล
โอ้เก่งจังเลย
โอเค
เก่งจังเลยเนี่ย
อีกแผล
โอเคแม่นี่ฆ่าเชื้อเหรอ
อย่าจับ เออใช่
ฆ่าเชื้อ
ใช่
ทำไมต้องฆ่าเชื้อด้วยอะทำยังไงอะไม่เป็น
อันนี้มันคือเทคกระเดิมลูก
ให้กระเดิมติดไปเลยอะ
เดี๋ยวแผลโดนเดี๋ยวแผลผมจะโดนแผลคนไข้เนี่ย
ต้องติดยังไงต้อง
ดุแล้วนะ
ติดเลยติดเลยค่อยๆ
เอามาพี่จะทำอ่ะ
เอาให้ลูก
พี่
พี่มาดึงออกเร็ว
อย่ามามาเอาจะทำจะทำอืม
ดึงออกดึงยังไงอ่ะ ดึงตรงนี้เหรอ
อ่ะมันยังนี่นี่เห็นไหมมันมีรอยเห็นไหม
รอยไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่พาทำก่อนเห็นไหมนี่เห็นไหมมันมีรอยตรงนี้
มันมีรอยเหรอ
อ่ะดึงขึ้น
นักเรียน
ดึงขึ้น ดึงขึ้น อ่ะดึงขึ้นค่อยๆดึงขึ้น แล้วก็แปะแปะให้คนไข้ด้วยอ่าอ่าแปะแปะเขาเรียกว่าพลาสเตอร์กันน้ำ
แปะ เนี่ย
อืม
อ่ะเอาอีก
รีบทำต่อไหมเนี่ย
แม่ขอดูหน่อยไม่
ไม่ใช่สนใจโอเค
อยากดึงอ่ะ
มือมือโดนแผล มือโดนแผล
ยังไม่โดน
เรากองดูน
รู้ได้ไง
ลองมือดูแผล
มันต้องสัมผัสดิ
อันนี้สัมผัสฉันไปแล้วอ่ะ
ไหนรอยไม่เห็น
อ่ะอีกดึงรอยอยากอยู่ตรงไหนนะ
ไหนรอยยักษ์ที่แม่
โอ้ย
รอยยักษ์หายไปไหน
ไหนเราไม่หาก่อนหาไม่เจอ
นี่ไงนี่ไง
อ่าพี่ดึง
เหรอ
อ่ะดึงสิ
แม่แม่แม่อยากจับ
เอามือฝั่งนี้สิ แม่จับไว้เดี๋ยวมันจะติดแผล ดึงฝั่งนี้เออดึงขึ้นเอ๊ะเอ๊ะ
แม่แม่แม่อีกไม่เห็นเลย
เอออ่ะดึงดึงไปดึงไปเอ๊ะโอเค
โอเค พี่สามัน
ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้พลาสเตอร์มันจะไปโดนแผล
ไอ้นี่อ่ะ อันเนี้ยเอาไปไหนอะ
ทิ้งสิคะ คนขี้เหร่
ไป
อ๋อ คนสวย คนสวยมาหอมแก้มหน่อย
ขอ
อ้าวพี่จัดการเองเลย
เดี๋ยวก่อน
ตรงไหนตรงไหนตรงกลางตรงนี้ตรงนี้เออ
นี่เหรอ
เราต้องดูรอยหยักของอ่ะเราลูบด้วยสิลูกอืมลูบลูบให้มันติดกับหนังคนไข้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค
อุ้ย
finish ไป
ขอดูหน่อยบ๊ายบา
ดูซิ
ย
ทำให้มันกันน้ำได้ไหมเนี่ย
กันน้ำได้อยู่
กันน้ำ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 ออกไม่ได้กันน้ำเข้า
อืม
โอเค
โอเค
เออใครอ่ะที่จำไม่ได้
ขอบคุณครับผม
ใครอ่ะ
เฮ้ย